หรือว่าพี่สายฟ้าจะไปเล่นกับสาวๆไหม ไม่ไปเหรอ พี่สายฟ้าตื่นหรือยัง ไหนนอนอาบแดดยังไง นอนอาบแดดยังไงอย่างนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวรอคุณครูมา
คุณครูไปไหน
เปลี่ยนชุดอยู่พี่สายฟ้าต้องนอนอาบแดด
เปลี่ยนชุดให้ คนก่อน
ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนอย่างนั้น พี่สายฟ้าต้องนอนอาบแดดก่อน นอนแบบอย่างเงี้ย
ป้าเจี๊ยบมาแล้ว
มาแล้วเหรอมาไวมาก
ป้าเจี๊ยบคุณครูไปเปลี่ยนชุดอยู่
อันนี้พร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yes. If you ready, you five to me. Give me five. Yes.
อุ้ยร้อนมาก
อันนี้ยูมีด้วยเหรอ ยูมีแว่นด้วย โอ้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  อู้ท่าหยิบแบบใหม่ จะพี่ใส่ตดอ่ะ